5. เหตุผลที่องค์กรใหญ่เลือกแจกร่มแทนปากกา ข้อ 1 ร่มใช้ได้นาน และแบรนด์ยังอยู่ในสายตา ปากกาใช้งานได้ไม่กี่วันก็หาย หรือหมึกหมด แต่ร่มนะหรอ ใช้ได้นานนับปี ฝนตก แดดออก ลูกค้าหยิบใช้ได้ตลอด โลโก้ของคุณก็อยู่ตรงนั้น ทุกครั้งที่เขากางร่ม ข้อ 2 ร่มเท่ากับป้ายโฆษณาเคลื่อนที่ คิดดูครับ ป้ายโฆษณาเคลื่อนที่ได้ ไม่ต้องจ่ายรายเดือน แจกแค่ 100 คัน อาจเท่ากับคนเห็นแบรนด์คุณหลักพันต่อวัน ข้อ 3 ร่มเท่ากับของขวัญที่แสดงความใส่ใจ ของแจกบางอย่างดูทั่วไป แต่ร่มมันแสดงความห่วงใย เหมือนบอกลูกค้าว่า เราอยากให้คุณปลอดภัยทุกครั้งที่ออกจากบ้าน ข้อ 4 ใช้ได้ทุกฤดู จะฝนจะแดดจะลมร่มใช้ได้ทุกฤดู ของแจกที่ใช้งานได้จริง ไม่ใช่แค่สวยเฉยๆ ข้อ 5 เสริมภาพลักษณ์แบรนด์ให้ดูดี มีระดับ New Fly เราคือผู้เชี่ยวชาญด้านร่มสั่งทำทุกคันก่อนส่ง ลูกค้าไว้วางใจกว่า 10,000 รายทั่วประเทศ มีขายจริงใน Top Family Brand คุณมั่นใจได้แน่นอน เพราะของแจกที่ดีไม่ใช่แค่ดูดี แต่ต้องใช้ได้จริง และสะท้อนภาพลักษณ์มืออาชีพ อยากให้แบรนด์คุณอยู่ในใจลูกค้าได้นาน เลือกร่ม New Fly ครับ